การที่เคยได้โชคเป็นผัวคือรสนิยมกูต่ำ ถ้าเกิดมองแบบนั้นแปลว่าตัวเองถูกซื้อซะจนเคย ก็เลยประเมินตัวเองว่ามีค่าสูงส่ง เต้นไม่ดูอายุตัวเอง 34 แล้วไง 34 หัวใจกูยัง 19 แล้วบอกให้รู้เลยนะ ถ้ามองว่าตอนนี้กูแรง เมื่อก่อนกูแรงกว่านี้ 3 ล้านโวลต์ค่ะ กูเต้นอยู่บ้าน ถ้ากูใส่บิกินี่ไปเดินตลาดนั้นค่อยด่ากู กูจะไม่เถียงเลยสักคำ แล้วกูทำศัลยกรรมมาทั้งตัวเนี่ย หมดไป 3 ล้าน มึงจะไม่ให้กูโชว์เลย จะให้กูใส่แต่ชุดไทยนั่งไลฟ์สดเหรอ นัดเอ๋ยจะเอากระแสต้องขนาดนี้เลยเหรอ หมดราคาไปตั้งแต่รสนิยมเมียโชคแล้ว แล้วคือเห็นเด็กๆอยากเต้นบ้างไม่ดูอายุตัวเอง เอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่องเมียโชค การที่เคยได้โชคเป็นผัวคือรสนิยมกูต่ำ ถ้าเกิดมองแบบนั้นแปลว่าตัวเองถูกซื้อซะจนเคย ก็เลยประเมินตัวเองว่ามีค่าสูงส่ง ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักมันไม่มีใครต่ำใครสูงหรอกค่ะ มันอยู่ที่ว่าเขาลำบากด้วยกันมาเท่าไหร่ อยู่ที่ว่าเขามีสัมพันธ์ยังไงต่อกัน และอีกเรื่องเต้นไม่ดูอายุตัวเอง 34 แล้วไง 34 หัวใจกูยัง 19 แล้วบอกให้รู้เลยนะ ถ้ามองว่าตอนนี้กูแรง เมื่อก่อนกูแรงกว่านี้ 3 ล้านโวลต์ค่ะ นี่มีลูกกูซอฟต์พาวเวอร์แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งกูเต้นอยู่ไหน กูเต้นอยู่บ้าน ถ้ากูใส่บิกินี่ไปเดินตลาดนั้นค่อยด่ากู กูจะไม่เถียงเลยสักคำ แล้วกูทำศัลยกรรมมาทั้งตัวเนี่ย หมดไป 3 ล้านกว่า ทั้งนี่ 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 มึงจะไม่ให้กูโชว์เลย จะให้กูใส่แต่ชุดไทยนั่งไลฟ์สดเหรอ